ที่แห่งนี้ยังมีความรักอยู่ครูเปิดมาหวานขนาดนี้วันนี้เราชวนผู้บ่าวมาออกเดทเติมความหวานกันที่บาร์ไม่ลับแห่งหนึ่งกลางใจเมืองเชียงใหม่ค่ะใบ้ให้นิดนึงว่าอยู่โครงการ One Nimman เฉลยเลยละกันนะคะที่นี่คือ Upper 5th Rooftop Bar ค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ส่วนตอนเย็นแปลงร่างเป็นบาร์เจ้า อุ้ยแล้วด้วยความที่เราอยากเห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆนะคะ เราก็เลยรีบมาก่อนค่ะ บาร์เขาจะเปิดตั้งแต่6โมงครึ่งเป็นต้นไปนะ โอ้โห ออกจากประตูลิฟต์มาทุกคนร้านสวยมากไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยแต่อยู่ประเทศไหนไม่รู้เหมือนกันนะแต่สวยแสงพระอาทิตย์ตกตอนเย็นคือละมุนสุดๆเลยค่ะ คุ้มค่ากับความมันหน้ามันหนกที่ขึ้นมาก่อนเวลาของเรามาก skip ข้ามมาตอนเย็นเลยละกันนะคะ บอกเลยว่าบาร์ไม่ลับป้ายใหญ่มากนะแค่เงยหน้ามอง รอบนี้เราขอนั่งหน้าบาร์เลยละกันนะคะ โอ้ว้าวที่นี่เขามีออเดิร์ฟรองท้องให้เราสั่งถึง4อย่างด้วยกันค่ะปอรอเราชิมหมดแล้วล้ำกูอันเลยเจ้า มาพูดถึงเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่นี่เขามีเมนู signature ถึง 11 เมนูด้วยกัน แต่บอกเลยว่าจะให้ชิมหมดก็คงไม่ไหววันนี้คงไม่ได้ลงลิฟต์อะค่ะน่าจะได้ลงที่พื้นแทน เราเลยขอเลือกสั่งเมนู My Valentine กับ Nimman on the Beach มาชิมนะคะ ชื่อน่ารักดี และเมนูนี้ที่ใครมาก็ไม่ควรพลาดนะคะ Fire on Upper 5th โอ้โห อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับ Fire ไหมล่ะปอรอนะคะ เมนูนี้สำหรับ4ท่านนะแต่เราสู้ชีวิตค่ะเราจะกิน หลังจากทำพิธีจุดไฟเผาเกลือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ส่งต่อมาให้เราชิมเลยค่ะ จริงๆ คือไม่ได้พาผู้บ่าวมาเดทหรอกค่ะมากินเองชื่นใจอ้อจะบอกว่าตั้งแต่3ทุ่มเป็นต้นไปของทุกวันที่ร้านเขาจะมีดนตรีสดมาเล่นด้วยนะบรรยากาศชิลมากร้องเพลงเพราะสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่กำลังหาที่ hang out กับเพื่อนหรือว่าหาที่เดทโรแมนติกโรแมนติกนะคะ แนะนำที่นี่เลยเขาเปิดถึงตี 1เลยนะ ก่อนกลับแวะออกมาถ่ายรูปสวยๆหนึ่งกลุ่มวันนี้เราไปก่อนแล้วนะ bye